สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าดวงของคุณในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ ชาวลัคนา มังกรนะ จะเจอกับอะไรบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ขอพลังงานของชาวราศีมังกร โอ้โห สองถ้วยค่ะใบแรก โอ้โห หนึ่งเหรียญ ว้าว อ่า ห้าถ้วย หกถ้วยนะคะ The World โอ้โห สวยจัง Queen of Swords นะคะ โอ้ สิบถ้วย โอ้ยอะไรกันนี่ ชาวราศีมังกร แล้วก็เจ็ดเหรียญ ไอ้หกเหรียญนะคะ อืม โอ้โห สามถ้วยอ่ะ คุณมีแต่เรื่องของความรักทั้งนั้นเลยนะคะ ให้ถ้วยขึ้นมาเต็มเลยนะคะ สองถ้วย สามถ้วย หกถ้วย สิบถ้วย ใบสุดท้าย แอล ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ระวังอารมณ์นิดนึง ตัวคุณเองช่วงนี้มีความสุข บางคน in love นะ บางคนเพิ่งเจอคนรู้ใจนะคะ ชาวราศีมังกร หรือลัคนามังกร บางคนเพิ่งเจอคนรู้ใจ บางคนเพิ่งเจอคนที่เคมีตรงกันเข้ากันได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเจอกันด้วยพรหมลิขิต ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์แบบมากมายมหาศาลเลย เป็นช่วงที่คุณดูน่ารัก ดูสวย ดูหล่อนะคะ ดูดึงดูด ให้คนเข้ามาหา ให้คนเข้ามารักชอบพอคุณนะคะ แต่ที่เด่นๆเลยเนี่ย เนาะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการพบปะ ได้เจอเนื้อคู่ ได้เจอคู่แท้ ได้เจอคู่พรหมลิขิต คู่ที่เคมีตรงกันเข้ากันได้ไปกันได้แบบนี้ด้วยเลยนะคะ แต่สำหรับ เอ่อ บางคือจริงๆแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของความอารมณ์ร้อนด้วยนะคะ มีไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระงับอารมณ์ตัวเองนิดนึง บางสิ่งบางอย่างคุณไปเจออะไรที่มันทัศนคติไม่ตรงกันอะไรแบบนี้มันทำให้เกิดแบบขัดแย้งกันได้ด้วยนะคะ เกิดการขัดแย้งเกิดการผิดหวังด้วยนะคะ บางคนมีความผิดหวังมานะคะ จากอดีตยังติดอยู่กับอดีตอยู่เลยนะคะ ยังติดอยู่กับความรักเก่าๆ ยังติดอยู่กับสิ่งที่คุณผิดพลาดไป สิ่งที่คุณเสียใจ สิ่งที่ เอ่อคุณยังลืมไม่ได้นะคะทุกอย่างบางทีบางคนคิดถึงเรื่องความรักเก่าๆก็มีนะคะอืม แต่แม่หมอมองว่าเดี๋ยวทุกๆอย่างจะเปลี่ยนไปนะคะคุณจะโชคดีขึ้นนะคะคุณจะมีความสุขมากขึ้น The World มานะ คุณจะมีความสุขทุกอย่างมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะไปกลายเป็นสิบถ้วยเลยนะคะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตคุณนะคะถ้าปัจจุบันนี้คุณเจออะไรแย่ๆผ่านมานะชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรนะให้รับรู้ไว้เลยว่า ทุกๆอย่างจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงมันจะมีอะไรดีๆขึ้นมานะคะคุณมีโชคด้วยนะคะในเรื่องของการเงินนะจะมีได้รับการหยิบยื่นเข้ามาให้คุณนะคะเนี่ยแบบนี้เนาะมีคนหยิบยื่นในเรื่องของการเงินเข้ามาให้คุณช่วงนี้คุณอยู่กับบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คุณก็ต้องตัดสินใจอะไรให้มันเด็ดเดี่ยวด้วยนะคะตัดสินใจเด็ดขาดคุณเป็นคนที่บางคนมีความมุ่งมั่นน่ะนะคะมีความมุ่งมั่นมีความแน่วแน่อะไรแบบนี้นะคะจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการส่งเสริมได้รับการสนับสนุนเลยเป็นช่วงที่ดีมากๆเลยในชีวิตนะคะในเรื่องการเงินก็อย่างที่บอกว่าจะมีโชคในเรื่องของการเงินจะมีคนหยิบยื่นให้นะคะหรือตัวคุณเองอาจจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ด้วยตอนนี้นะคะมีเกณฑ์ ในเรื่องของ เงินก้อนนะคะจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการเงินหรือแม้แต่ตัวคุณเองนะคะตัวคุณเองก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ช่วยเหลือคนอื่นก็ได้เป็นช่วงที่คุณใจบุญสุนทานชอบทำบุญก็ได้ด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมหกเหรียญขึ้นมานะคะไม่คุณช่วยเขาเขาก็ช่วยคุณหรือไม่คุณก็ชอบทำบุญทำทานเนาะ ตัวคุณเองเป็นคนจิตใจดีนะคะแต่ว่าเป็นข้อเป็นช่วงที่คุณนะค่อนข้างเซนซิทีฟสักหน่อยนะคะเอ่ออารมณ์อ่อนไหวง่ายอะไรพวกนี้นะคะเป็นช่วงอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะในเรื่องความรักมีเกณฑ์ในเรื่องของคนรักเก่ากลับมาด้วยนะคะสำหรับคนที่รอในเรื่องของคนรักเก่ากลับมานะคะแต่ว่าแม่หมอมองว่า เอ่อคนรักเก่ากลับมามาขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่า มันก็ยังมีในเรื่องของความขัดแย้งอยู่ดีนะคะทำให้เอ่อมีการผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมเป็นสิ่งที่คุณอาจจะเคยผิดหวังมาด้วยก็ได้นะคะเนี่ยมันยังมีความขัดแย้งกันอยู่นะคะ อืมแต่การกลับมาคราวนี้ก็อาจจะเป็นคู่กันก็ได้แต่บางคนน่ะเป็นคู่กันอยู่ด้วยกันมีความทุกข์แต่ก็ยังขาดกันไม่ได้ไงเข้าใจปะเนี่ยตัวคุณโดยรวมแล้วคุณก็ยังมีความทุกข์อยู่ยังยึดติดอยู่กับอดีตนะคะยังไม่ยอมที่จะสลัดมันทิ้งไปอะไรแบบเนี้ยนะคะการเปลี่ยนแปลงนั้นๆอาจจะเปลี่ยนแปลงให้คุณกลายกลับมาเป็นสิบถ้วยเลยก็ได้นะคะชาวราศีธนูเนาะอืม ในเดือนธันวาคมนี้อาจจะมีในเรื่องของการเฉลิมฉลองหรือการได้รับประสบความสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะอืมอาจจะดีใจในเรื่องของการเงินก็ได้ด้วยนะคะการได้รับเงินการได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินนะคะค่อนข้างที่จะมีความสุขเลยทีเดียวนะชาวราศีมังกรในเดือนธันวาคมนี้เนาะเอ่อในเรื่องความรักก็อย่างที่บอกไปคนโสดมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่นะคะ อืมแล้วก็มีเกณฑ์คนรักเก่ากลับมาด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดคนรักเก่ากลับมาคุณไม่เอาก็ได้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่คุณนะคะคุณจะ เลือกคนรักใหม่เลยก็ได้เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ด้วยนะคะในเรื่องของความรักเนาะเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกได้หมดเลยนะคะหรือว่าจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะที่เข้ามาแล้วมายื่นความสัมพันธ์ให้กับคุณหรือคนเก่าเป็นชาวธาตุดินก็ได้เป็นรักต่างวัยก็ได้ด้วยนะคะอืมประมาณนี้นะสำหรับความรักของชาวราศีมังกรเนาะในเรื่องของการงานนะคะค่อนข้างที่จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณอุปถัมภ์คุณนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณน่ะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคุณอาจจะระวังในเรื่องของปัญหาของเจ้านายก็ได้นะคะเอออาจจะทำอะไรไม่เข้าตากรรมการแบบนี้นะคะเขาอาจจะมีความผิดหวังอะไรบางอย่างหรือเปล่าเกี่ยวกับในตัวคุณอะไรแบบนี้นะคะซึ่งตัวคุณก็อาจจะไม่ได้กระทบอะไรมากมายคุณมีความสุขอะแต่ว่าเจ้านายอาจจะค่อนข้างที่จะทุกข์กับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมแล้วก็ระวังในเรื่องการมีปากเสียงกับเจ้านายด้วยนะคะกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่เจ้านายก็ระวังเกี่ยวกับในเรื่องของพ่อแม่นะคะเออที่อาจจะมีปากเสียงกันได้ด้วยนะอืม สำหรับคนที่ทำธุรกิจอะไรเงี้ยก็ อาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามานะคะหุ้นส่วนเข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาในธุรกิจเป็นหุ้นส่วนที่ดีนะคะเป็นหุ้นส่วนที่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะอาจจะเป็นคนเก่าๆที่เคยรู้จักเคยเจอกันมาก่อนก็ได้นะคะเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อนก็ได้นะจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน support ในเรื่องของการเงินนะคะเเหมือนแบบมีเงินก้อนเข้ามาใช้หมุนในกิจการในงานอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวส่วนพนักงานประจำก็เพื่อนร่วมงานค่อนข้างถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะคุณเจอกัลยาณมิตรที่ดีเลยแหละนะคะ แค่ระวังในเรื่องของหัวหน้างานนิดนึงสำหรับคนที่ แบบ ผู้ใหญ่กว่าคุณขึ้นไปอะนะคะ ก็ระวังปากเสียงแค่นั้นแหละนะคะ ส่วนในเรื่อง สุขภาพการปวดหัวคอบ่าไหล่บางทีคนบางคนเครียดเครียดแล้วก็คิดมากนะคะเอ่อคิดมากในเรื่องของความผิดหวังหรืออะไรก็ตามแต่แหละจะปวดช่วงต้นคอนะคะช่วงต้นคอแล้วก็ปวดศีรษะปวดไหล่ปวดบ่าแบบนี้เป็นต้น เนาะ อืมนอกนั้นสุขภาพค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะไม่มีอะไรที่มันร้ายแรงไปกว่านี้นะ ส่วนวันที่ดีๆนะคะที่คุณจะไปประกอบกิจการงานหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะถ้าจะไปขอเกี่ยวกับในเรื่องของการร่วมหุ้นร่วมทุนนะคะ วันศุกร์ดีมากๆเลยนะคะวันศุกร์นะถ้าสมมุติว่าอยากได้หุ้นส่วนเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะคะอยากประสบความสำเร็จหรืออะไรก็แล้วแต่คุณไปวันศุกร์นะคะ วันพุธก็ดีมากนะวันพุธก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างเลยนะถ้า วันพฤหัสนะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลืออืมวันพฤหัสคุณจะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยคุณก็จะได้หุ้นส่วนที่ดีด้วยเหมือนกันนะคะเอ่อจะได้หุ้นส่วนที่ดี วันพฤหัสจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงิน อืมนะคะ ไม่ว่าคุณจะขออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยคุณนะคะขอผลงานหรือว่าไปขออะไรก็แล้วแต่นะคุณจะได้รับการช่วยเหลือแหละนะ วันพฤหัสเนาะอืมวันเสาร์ก็ดีมากๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ ชาวราศีมังกรนะคะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะเพียงแค่ตัวคุณเองอาจจะระวังในเรื่องของความขัดแย้งทัศนคติที่มันไม่ตรงกันกับคนที่เป็นระดับหัวหน้าขึ้นไปหรือว่าพ่อกับแม่แบบนี้นะคะก็ตามเนาะระวังตัวคุณด้วยแต่ว่านอกนั้นเนี่ยกับตัวคุณกับเพื่อนร่วมงานหรือว่ากับ พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยถือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะมีความสุขดีนะแล้วก็ในเรื่องของความรักสำหรับเออลืมไปสำหรับคนที่มีความรักเนี่ย นะคะถ้าเป็นรักที่ต่างวัยก็ระวังเรื่องการทัศนคติไม่ตรงกันนะคะมันมีอะไรที่มันจะต้องปรับเข้าหากันด้วยสักหน่อยหนึ่งนะคะตัวคุณก็อย่าแข็งมากเกินไปนะเพราะว่าตัวคุณนี่ก็บางทีก็ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ ถือตัวถือตนแบบนี้นะซึ่งเขาก็เป็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดการขัดแย้งกันได้นะคะเออก็แค่ทัศนคติไม่ตรงกันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ว่าประเด็นใหญ่ๆอะไรก็จะไม่ได้มีนะคะโดยรวมโอเคดีมากๆนะชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรมีความสุขขอบคุณมากๆค่ะขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ